Order filled.
สำหรับวันนี้นะคะเราใช้ NQ นะคะในการเทรดเพื่อที่จะผ่าน challenge นะคะ ต้องการ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญวันนี้ค่ะ
Order filled.
ตามเทรดที่เห็นนะคะ
Order filled.
ก็จะไม่ค่อยเข้าส่วน ไอ เอฟ วี จี เพราะว่า มัน
Target filled.
ทำให้ stop loss ใหญ่เกินไปนะคะ
Stop filled. Order.
ก็เลยเป็นการอ่าน candles เอา สำหรับตรงนี้ก็เป็นการเช็ค order block นะคะ ว่าเขาจะ break order block ไหม จะได้รู้ว่าจะไปลงต่อหรือว่าไม่ลง ในขณะที่ตลาดยัง bearish อยู่นะคะ แต่ว่ามี buyer พยายามจะ
Order filled.
buy ราคาขึ้นไป เราก็เลยเข้าใต้แท่งเขียวค่ะ เพราะว่าเราคิดว่าราคายังจะ push ลงไปด้านล่างต่อ ก็จะเห็นแบบที่เห็นนะคะว่าไปถึง target ได้อย่างไว สำหรับเทรดนี้นะคะก็เข้าแบบ engulf candle ค่ะ เราเข้าก่อนที่ candle จะปิด เพราะว่าราคาที่ขึ้นมาเนี่ย หน้าตา candle มันดูว่าเป็น bullish ก็เลยเข้าตามนั้น เทรดนี้ก็เช่นกันค่ะ หน้าตาแบบนี้เนี่ยบีถึง เข้าใต้เขียว
Order filled.
เพราะว่าเห็นมาหลายรอบแล้ว ถ้าเป็นทรงนี้เขาจะ ลงมาลงมาก่อนสำหรับเทรดสุดท้ายนะคะต้องการแค่
Target filled. Order filled.
สิบเจ็ด tick นะคะ แล้วก็ราคาตอนนี้เนี่ยอยู่ครึ่งล่างของ order block ก็เลยคิดว่ายังไงก็ลงมา take low ก่อน ก็เลยเข้าตรงนี้ค่ะ
Target filled.
Man.